กิจกรรมนี้มีชื่อว่านักสำรวจฟันตัวเอง เราต้องให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรื่องฟันเนี่ยถึงจะซี่เล็กๆ แต่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะถ้าปวดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เรื่องใหญ่แน่เลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะทำกิจกรรมนี้กันเลย
อุปกรณ์ประกอบด้วย แผ่นภาพรูปช่องปากด้านบนและด้านล่าง แป้งโดสีขาว สีเหลือง และสีดำ กระจกส่องหน้า และแปรงสีฟันครับ
เดี๋ยวคุณครูก็จะแจกแผ่นภาพที่เป็นรูปปาก แต่เด็กๆดูสิครับว่ายังไม่มีฟันเลย เพราะเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันสำรวจฟัน แล้วก็ติดฟันของตัวเองเนี่ยในช่องปากนี้เนาะ นี่ริมฝีปากด้านบน นี่ริมฝีปากด้านล่าง แล้วเราก็มีกระจกบานใหญ่คอยมาส่องปากกว้างๆดู แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ ฟันของเราแต่ละซี่สีอะไร ครูก็เตรียมฟันที่ทำสำเร็จแล้วเอามาเด็กๆจะได้ดูกันได้ง่ายๆ ติดฟันสีดำไว้นิดนึง สมมติว่ามีรอยผุนี่ ติดฟันสีเหลืองไว้นิดนึง สมมติว่า แปรงฟันไม่สะอาดนะ คราวนี้ เราก็จะใช้แปรงสีฟันที่มีขนาดเนี่ยพอเหมาะกับช่องปากสำหรับเด็ก แล้วก็บีบยาสีฟันเข้าไปด้วยเวลาแปรงทางด้านบน ถูไปถูมา ถูไปถูมาทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีในการแปรงฟัน แปรงฟัน นี่รอยทั้งหมดก็จะค่อยๆลดเลือนออกไปนี่ แปรง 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 เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กๆนะครับ เด็กๆจะต้องมีของใช้ส่วนตัวในการแปรงฟัน ได้แก่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าที่เป็นของตัวเองครับ ยาสีฟันที่เด็กๆใช้นะครับ จะต้องมีปริมาณฟลูออไรด์มากกว่า 1,000 ppm ขึ้นไป เวลาที่บีบยาสีฟันให้เด็กๆนะครับ ก็บีบตามความกว้างของแปรงสีฟันแบบนี้ได้เลยเวลาที่เตรียมอาหารและเครื่องดื่มให้กับเด็กๆนะครับ ก็ไม่ควรเตรียมอาหารที่มีรสหวานมากเกินไป หรือน้ำอัดลมให้กับเด็กๆรับประทานด้วยครับ และทุกเช้าก่อนที่คุณครูจะรับเด็กๆเข้าสู่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ก็ตรวจฟันเด็กๆด้วย จะได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ยแปรงฟันมาจากบ้านเรียบร้อยหรือยัง